นางยักษ์พันธุรัตน์ แม่เลี้ยงของพระสัง ผู้ใช้คาถามหาจินดามณีมนต์ เรียกเงิน เรียกทอง เรียกเนื้อ เรียกปลา พันธุรัตน์เป็นนางยักษ์ในเรื่องสังทอง มีบทบาทสำคัญในช่วงต้นเรื่องในฐานะแม่เลี้ยงของพระสัง แม้จะเป็นยักษ์แต่ก็รักและเอ็นดูพระสัง เหมือนกับเป็นลูกจริงๆของตัวเอง มีรูปลักษณ์เหมือนยักษ์ทั่วไป หน้าตาน่ากลัว รูปร่างสูงใหญ่ แต่เพราะกลัวพระสังจะหวาดกลัว จึงใช้มนต์แปลงกายทำให้เขี้ยวยักษ์หายไป และให้มีร่างกายงดงามเหมือนหญิงสาวที่เป็นมนุษย์ นางยักษ์พันธุรัตน์ เก็บสะสมของวิเศษไว้มากมาย เช่น รูปเงาะ ไม้เท้า เกือกแก้ว และคาถามหาจินดามณีมนต์ที่สามารถเรียกเงิน เรียกทอง เรียกเนื้อ เรียกปลาได้ บทบาทของนางพันธุรัตน์ เกิดขึ้นตอนที่พระสังถูกนำมาทิ้งนอกวัง เนื่องจากการถือกำเนิดที่แปลกประหลาด จนถูกโหรทำนายว่าเป็นกาลกินีต่อบ้านเมือง นางพันธุรัตน์มาพบเข้าก็สงสาร ประกอบกับตัวนางเองที่เป็นแม่ม่ายไม่มีบุตร จึงได้พาพระสังกลับไปเลี้ยงดูอย่างดี ทั้งยังกำชับเหล่ายักษ์ทั้งหลายให้แปลงกายเป็นมนุษย์ ไม่ให้พระสังรู้ว่าที่จริงแล้วนี่เป็นเมืองยักษ์ พระสังอยู่กับนางพันธุรัตน์จนอายุได้15 ปี ก็รู้ความจริงว่านางเป็นยักษ์กินคน และพบของวิเศษมากมาย จึงวางแผนหลบหนีในตอนที่นางพันธุรัตน์ออกไปนอกเมือง โดยลงไปชุบตัวในบ่อเงินบ่อทอง ให้ผิวกายงดงาม ใส่รูปเงาะ สวมเกือกแก้ว และถือไม้เท้าบินหนีไป เมื่อนางพันธุรัตน์กลับมา พบว่าพระสังหนีไปแล้ว จึงออกตามหา และได้พบพระสังบนยอดเขาหลวง แต่นางไม่สามารถขึ้นไปหาพระสังได้ เพราะพระสังอธิษฐานไว้ ทำได้แต่เพียงอ้อนวอนและร้องไห้ ขอให้พระสังกลับไปด้วยกัน แต่อ้อนวอนอย่างไรพระสังก็ไม่ยอมกลับไป นางพันธุรัตน์จึงมอบของวิเศษทั้งหมดให้พระสัง รวมถึงสอนคาถามหาจินดามณีมนต์ให้ แล้วตรอมใจตายอยู่ตรงนั้น ตำนานได้เล่าต่อไปว่า พอนางพันธุรัตน์ตาย พระสังก็ได้จัดการทำศพให้ แล้วออกเดินทางต่อไป จากนั้นร่างของนางก็กลายเป็นภูเขา ซึ่งถ้ามองดีๆก็จะคล้ายผู้หญิงนอน ชาวบ้านจึงได้เรียกภูเขาลูกนี้ว่า เขานางนอน หรือเขานางพันธุรัตน์ ซึ่งตั้งอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวที่ชื่อว่า วนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ จังหวัดเพชรบุรี ภายในเขตวนอุทยานนี้มีหลายจุดที่เกี่ยวข้องกับนางพันธุรัตน์ นั่นก็คือ ช่องกระจกพันธุรัตน์ เมรุพันธุรัตน์ ศาลแม่นางพันธุรัตน์ บ่อชุบตัวพระสังข์ และลานเกือกแก้ว นอกจากวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์แล้ว ยังมีศาลแม่นางพันธุรัตน์ ซึ่งอยู่ในจังหวัดเดียวกัน ผู้คนสามารถขอพรได้เกือบทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภ หน้าที่การงาน ค้าขาย สุขภาพ แต่ยกเว้นเรื่องความรัก เพราะตัวนางเองก็ไม่สมหวังในเรื่องความรัก ระหว่างแม่ลูกกับพระสังนั่นเอง ตำนานโรงพยาบาลจิตเวชที่หลอนที่สุดในประเทศเกาหลีใต้ โรงพยาบาลจิตเวชกนจีอัม โรงพยาบาลจิตเวชกนจีอัม เป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ในประเทศเกาหลีใต้ เปิดทำการในช่วงปี 1961 และถือเป็นโรงพยาบาลจิตเวชที่ดีที่สุดในยุคนั้น ทว่าเปิดทำการได้เพียง 10 ปี ก็มีเหตุการณ์มากมาย ที่ทำให้ต้องปิดตัวโรงพยาบาลอย่างถาวร ตำนานเล่าขานกันมาว่า โรงพยาบาลจิตเวชกนจีอัมสร้างทับพื้นที่ฝังศพของชาวเกาหลีจำนวนมาก ที่ถูกฝังในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เรียกได้ว่าสร้างทับที่วิญญาณจำนวนมาก ยิ่งไปกว่านั้นในช่วงที่โรงพยาบาลให้บริการ ก็มีปรากฏการณ์ประหลาดที่ไม่สามารถอธิบายได้ เช่น ผู้ป่วยหลายรายได้รับบาดเจ็บโดยไม่ทราบสาเหตุ ทั้งไม่ได้มาจากการทำร้ายตัวเองหรือถูกใครทำร้าย บาดแผลเหล่านี้มีทั้งเล็กน้อยจนถึงขั้นเป็นอันตรายต่อชีวิต มีเสียงคนเดินไปมาตลอดทั้งคืน เจ้าหน้าที่และผู้ป่วยหลายรายที่นอนหลับพักผ่อน ถูกขว้างปาข้าวของใส่โดยหาตัวคนร้ายไม่ได้ และที่เป็นสาเหตุที่ร้ายแรงที่สุดนั่นก็คือ ผู้อำนวยการที่โรงพยาบาลแห่งนี้เป็นหมอโรคจิต เธอทำการทดลองกับคนไข้ในโรงพยาบาลอย่างโหดเหี้ยม ราวกับพวกเขาเป็นหนูทดลอง ทำให้เกิดข่าวลือว่ามีคนไข้เสียชีวิตกว่า 40 ราย รวมถึงเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลอีกหลายคน และเมื่อเรื่องแดงขึ้นมา ผู้อำนวยการก็หายตัวไปอย่างเป็นปริศนา ในขณะที่บางคนก็เชื่อว่าเธอฆ่าตัวตายหนีความผิดไปแล้ว และนั่นก็คือจุดสิ้นสุดของโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่ต่างก็เริ่มทยอยลาออก ส่วนคนไข้ที่เหลือก็ถูกครอบครัวย้ายออกไปรักษาตัวที่อื่นต่อ ทำให้โรงพยาบาลถูกปิดและถูกทิ้งร้างไว้ตั้งแต่นั้นมา สภาพของโรงพยาบาลที่ถูกทิ้งร้าง ไม่ต่างอะไรกับบ้านผีสิง ประตูเหล็กขึ้นสนิม กระจกแตกหัก บรรยากาศมืดมิดวังเวงน่าขนลุก ชาวบ้านแถวนั้นเชื่อกันว่ามีวิญญาณจำนวนมากสิงสู่อยู่ ทั้งวิญญาณคนไข้ เจ้าหน้าที่พยาบาล และชาวเกาหลีที่ถูกฝังอยู่ใต้พื้นที่ของโรงพยาบาล มันจึงกลายเป็นแหล่งทดสอบความกล้าของผู้ที่ชื่นชอบปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ ที่เข้าไปท้าพิสูจน์ความลี้ลับและความสยองขวัญ นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าโรงพยาบาลจิตเวชนี้ มีห้องห้องหนึ่งที่ถูกปิดตายไว้ เพราะผีดุมาก ห้องนี้อยู่ในชั้นที่มืดที่สุดของตึก เมื่อเดินเข้าไปในห้องก็จะได้พบกับสิ่งที่หาที่มาที่ไปไม่ได้ เช่น ประตูเปิดปิดเอง มีลมพัดผ่านทั้งที่ไม่มีทางลมผ่าน และหน้าต่างถูกปิดอยู่ ไฟเปิดปิดเองได้ มีเงาคนแวบผ่านไปมา มีเสียงขีดข่วนและหวีดร้องน่าขนลุก เหมือนเสียงคนถูกทรมาน ทำให้หลายคนเชื่อว่า ห้องนี้เป็นห้องที่ผู้อำนวยการใช้ทดลองคนไข้ตามอำเภอใจนั่นเอง